ยินดีต้อนรับสู่คณิตครูพี่เอื้องค่ะ สถาบันที่สอนคณิตศาสตร์ผ่านวิธีการเรียนที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลายที่อยากเข้าหมอทันตวิศวะ และคณะสายวิทย์ค่ะ ครูได้นำโจทย์จากหนังสือของสสวทมา คณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะของชั้นม ห้า เล่มเพิ่มเติมเล่มที่สองเล่มนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบท อ่ะสามีภรรยาจำนวนห้าคู่นั่งรอบโต๊ะยาวที่มีสองฝั่ง นักเรียนนึกภาพตามเนาะ ฝั่งละห้าที่นั่ง ก็โต๊ะยาวใช่ไหมฝั่งละห้าที่นั่ง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งไปนะคะ ในร้านอาหารแห่งหนึ่งโดยไม่มีผู้ใดนั่งหัวโต๊ะโอเค และแต่ละคนนั่งตรงข้ามคู่ของตนนะคะ นั่งตรงข้ามกัน หรือนั่งถัดจากคู่ของตนก็คือถัดกันไปแบบนี้ถัดกันไปอย่างนี้นะคะ จะนั่งได้ทั้งหมดกี่แบบ นั่งได้ทั้งหมดกี่แบบอันดับแรกนักเรียน อันดับแรกเนี่ยเราลองมา วิเคราะห์แจกแจงกรณีกันก่อนว่ามันมีได้กรณีไหนบ้าง ลองนึกถึงกรณีแรกเลย เอาเบสิกที่สุดก็คือนั่งตรงข้ามกันหมดเลยสามีภรรยาแต่ละคู่นะคะ นั่งตรงข้ามกันหมดเลย ก็เป็น feel ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่นี้นะคะ นั่งตรงข้ามกันหมดเลย โอเคไหม อย่างนี้ ได้กี่วิธีคะ อันนี้นั่งตรงข้ามกันนะ ห้าคู่ใช่ไหมห้าคู่นี้สลับกันได้ห้าแฟกวิธี ห้าแฟกวิธีแล้วก็ในแต่ละคู่ชายหญิงหญิงชายก็สลับกันได้สองวิธีใช่ไหมชายหญิงชายชายหญิงชายนะคะ มีห้าคู่ก็เป็นสองกำลัง ห้า ถูกไหม อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่สอง เป็นไงเป็นไงกรณีที่สองเป็นไง อันนี้นั่งตรงข้ามกันหมดเลยก็อาจจะเป็นการที่นั่งติดกันหนึ่งคู่ก่อนอ่านั่งติดกันหนึ่งคู่ก่อน ก็คืออย่างนี้ลักษณะอย่างนี้แล้วที่เหลือเนี่ย ก็คือนั่งตรงข้ามกัน อย่างนี้เนาะอ่ะเราก็มาดู อย่างนี้เนี่ย อันดับแรกเราเลือกคู่ ทั้งหมดมีห้าคู่ใช่ไหมคะทั้งหมดมีห้าคู่เราเลือกคู่ที่นั่งติดกันนั่งติดกันสองคู่ถูกไหม ก็เลือกมาเป็นห้าเลือกสอง นะคะ ห้าเลือกสองอย่างนี้ห้าคู่เลือกที่คู่ที่นั่งติดกันเนี่ยค่ะสองคู่นะคะทีนี้ต่อมา ไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะคู่เนี้ย มันสามารถที่จะสลับ ก็คือตรงนี้อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้อย่างในรูปนี้เลยหรือ หรือก้อนนี้นะคะอาจจะไปแทรกตรงนี้ค่ะ ก้อนนี้นะคะอาจจะไปแทรก ตรงนี้แทนนะคะหรือตรงนี้แทน หรือตรงนี้แทนนึกภาพออกไหมคู่นี้ไปอยู่แทรกตรงนี้แทนตรงนี้แทนตรงนี้แทนก็ทำให้เปลี่ยนรูปแบบแล้ว นะคะก็มีได้สี่ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ได้สี่ตำแหน่งด้วยกันนะ ก็คูณสี่เข้าไปนะคะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ แล้วสามคู่นี้ค่ะ สามคู่นี้ ที่เป็นคู่ที่นั่งตรงข้ามเนี่ย สามารถสลับกันใช่ไหมคะ สามคู่นี้ก็สลับกันได้ สามแฝกวิธี เราก็คูณเข้าไปนะคะ โอเคไหม แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ในแต่ละคู่ของตัวเองถูกไหมลูก ในแต่ละคู่ของตัวเองสามีภรรยาสามีภรรยาเนี่ย สลับกันได้กี่วิธี สองวิธีใช่ไหม แล้วก็มีทั้งหมดกี่คู่ ห้าคู่ก็เป็นสองกำลังห้าเข้าไปนะคะ แล้วก็อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ก็คือตัวคู่ตัวเนี้ยค่ะ ยังไม่หมดนะ อันเนี้ยนักเรียน สองคู่เนี้ยค่ะ สลับกันเองคือสลับทั้งก้อนเลยนะ สลับทั้งสองคนนี้กับสองคนนี้ค่ะ สลับกันได้อีก ถูกต้องไหมลูก สองคนนี้กับสองคนนี้สลับกันได้อีก อีกสองวิธีนะคะ ก็คูณเข้าไปแบบนี้ อ่า หมดยัง หมดยัง ต่อมากรณีรูปแบบที่สามนะคะ รูปแบบที่สาม อันนี้ อันนี้คือ อ่า นั่งติดกันหนึ่งคู่ใช่ไหม นั่งติดกันหนึ่งคู่ อันนี้เราก็มาเป็นนั่งติดกันสองคู่ค่ะ อ่า ก็คือแบบนี้ อ่ะ อ่ะ ก็มาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นั่งติดกันสองคู่อย่างนี้นะคะ สองคู่นี้นั่งติดกัน สองคู่นี้นั่งติดกันนะคะ ก็ทั้งหมดห้าคู่ใช่ไหม เราก็เลือกคู่ที่นั่งติดกันเนี่ย มาทั้งหมดกี่คู่คะ สี่คู่เนาะ ห้าคู่เลือกคู่ที่นั่งติดกันสี่คู่ เสร็จแล้วไงต่อ เสร็จแล้ว ลองสลับ สลับที่นั่งสลับตำแหน่งใช่ไหมคะลูก ไอ้เจ้าอันเนี้ยค่ะ คนเนี้ย แทนที่ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้ เอา ถ้าเกิดว่าเขาไปแทรกตรงนี้ โอ้ย ปากกาไม่ออก ถ้าเขาไปแทรกตรงเนี้ยค่ะ ไอ้ ไอ้เจ้าคนเนี้ยนะ ถ้าไม่ได้แทรกตรงนี้ไปแทรกตรงนี้หรือมาแทรกตรงนี้ มีได้สามตำแหน่งให้เราแทรก ใช่ไหม ฉะนั้นเราทำการคูณสามเข้าไป ใช่ไหม แล้วก็ ในตัว อ่ะ นี่ อย่าง ในตัวก้อน สี่ก้อนเนี้ยค่ะ ขอเรียกเป็นก้อนเลยนะ สี่คู่เนี้ย สลับ สลับทั้งคู่เลยนะ สลับเป็นก้อนเลย ก็สลับกันได้ อ่า ได้อีกสี่แฟกนะคะ สุดท้ายก็คือ ในแต่ละคู่เองใช่ไหม สามีภรรยาเอง สลับกันระหว่างสามีภรรยาเอง ได้สองวิธีนะคะ ก็ยกกำลังห้าเข้าไป เพราะว่ามีห้าคู่ อ่าก็เป็นสองกำลังห้าอย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นกรณีทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เนาะ อันนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม ถ้าจะเป็นกรณีที่สี่มีไหม ก็ไม่มีแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ นักเรียนก็เอาแต่ละรูปแบบแต่ละกรณีนะคะ มารวมกันนะคะ ออกมาผลคำตอบสุดท้ายนะคะ ได้ออกมาที่ สามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ แบบนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นคำตอบสุดท้าย
Love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.